ขุนแผ
โอ้
น
เสียงดีบ่เสียงดีบ่
เสียงใครก็ซุ่มออกมาหลอกก่อน
เดี๋ยวนี้แสนเสียใจเขาว่าเมียน้องมีสู่ วันทองเอ๋ยกูสินำเพมาให้มึงตายเพราะได้อยู่เกินอยู่หลนสาบ่ได้เรื่องเล่านี้สิวุ่นวาย เอ้ยเอ้ยนอ
เออลำดีลำดีความประทับใจอยู่
เราเองคือขุนแผน มีเมียสื่อวันทอง
สะทึกแต่ซึ้งใจ
เดี๋ยวนี้มันแอบคบสู้สู่สาย อ๋ออ๋อ ที่ไหนได้ มันแอบมาคบกับขุนสร้างอยู่นี่นี่เอง อีวัทอง
เดี๋ยวเจ้าสิไปยังแม่เจ้าภาพเจ้าสิไปยัง
ถือตีนกาฬสินธุ์แล้วพอปิตายุคอยบัน
บอกขุนสร้าง มึงก็รู้ทั้งรู้ว่าอีวันทองนี่คือเมียกูแต่แล้วมึงแอบมาสมสู้คู่กันอยู่นี่ วันนี้มึงต้องตาย
โอ้ยข่อยก็มาเงินเจ้าแห้งแต่
ไม่เอา
เจ้ามาจากกาฬสินธุ์แม่นบ่
ครับ
เจ้าสิรับยังหยัง
คุณสร้างขุนแผน
โอ้ยก็บ่ฟังหน้าฟังหลังแน่นอนเจ้าสิมาคุณสร้างขุนแผนนี่หยังอันนี้แม่เจ้าภาพแม่นี่แม่
โอ้ยโอ้เพบี ฮะ
เมียผู้ใหญ่ได้ดิ
มีแม่เจ้าภาพเออ
แม่น
เฮ้ยราศีมันบ่คือแม่เจ้าภาพเนี่ยเอา
คือหยังกันน่ะ
เฮ้ยราศีมันคือจังหน้ามันคือจังปิ้งไก่เก่าไปครับเนี่ย
โอ้ยเบื้องหน้าเจ้าของเราบอกห้าหน้าเหี่ยวไอ้เหือ
เจ้าภาพอีดีบ่เนี่ยนี่
เอาเจ้าภาพแล้วเนาะ
อุ้ยแม่ครับผม <laughs> ผมมีตาหามีแววไหม
มีแต่ตีนมันบลูก แม่จ้างอยู่ตื้มค่ายันอีกห้าร้อย
ก็ต้องได้แม่นะ
อืมอืมบ่เป็นหยัง
อัน
โอ้ยยัน
เจ้าสิรับมีกับเบื้องหน้าเบื้องหลังแน่มาเนาะเออ
ครับผม
โอ้อันนี้แม่เจ้าภาพคนละสิบใจเงินสับสนดอกเว้ย
อ่านดอกคุณนั่ง
ตัวนี้เป็นอ่าคุณสร้างขุนแผน
คุณแผนครับ
เดี๋ยวเนี่ยมะกาวตัว
ออกมากาวน้ำครับ
สิมาตามหานางวันทองในยินข่าว
แมนครับ
ว่าคมสู้สู้ไส้
มันคบสู่สู่ไส้
สาต่อไปจังขา
โอ้ผมออกมาจากต่อไปคุณติ
แมน
อีวันทองก็จะอยู่ในนี่มันเข้าไปเหตุการณ์จะเกิดอยู่ในนี่มันหรอก
แมน แมนสากต่อไปได้อพอเด้อ
ว่าคนอะไรครับผม
เอาเดินทางเดินทางต่อไป
เอาผู้ใหม่มาเบิ่งถอบ่มากละหมอลำผู้นี้
อุ้ยขอโทษขออภัยหลายๆเด้ออุ้ย
หมอลำจะได้จะมาหนาเหี่ยวแต่ทันเด้
หน้าท้าวอน
เออ
อยากเบิ่งคนใหม่แมันบ่
กูก็อยากเบิ่งพระเอกมา
เบิ่งหนึ่งอ่ะสวดลวดข้างนอกเด็กน้อยจากกาฬสินธุ์บัดที่นี่มาเบิ่งเด็กหนุ่มจากจังหวัดหนองคาย
เออ เฮ้มึงไก่ไปก็กาฬสินธุ์
อันไว้ขบเพาะไว้ขบเพาะไว้เป็นตาหักกำลังต่อออกต่อออกคืออย่างนี้เด็กน้อยขึ้นมาไปครับเด็กหนุ่มจากอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายครับ
เอามาเลย เอามาเลยเหรอ เออนี่ละคอยมักจังหวะนี่ล่ะ เอ๊ะ
แม่หยัง
โอ้ยบักฮาโคเล่ใส่มึงเอ้ย
เนี่ย
กูกระตื้นตัวเนาะ
คือหยัง
ผักกี้กับหมอ มาเออ หัว สิมอมหัวมึงนิดนี่
นั่งสักก่อนนั่งสักก่อนมาสัมผัสสักบาทสักก่อน
พิตยองจิปคอนดีเต้ แม่เขาบอกผัวไม่ตี
อุ้ยบักลามาแต่หนองคายจีล่ะ
ครับ
ขามโค้งมาเลยติ
แมนครับ
นี่บ่อันเขาข้าวใหญ่ว่าหนีมาน่ะกินเขาโคตรเขานั่นบ่
ไปหาแหนเขาโพดเขาติบักปอบมึงเอ้ย
อันนั้นสูงแล้ว
อุ้ยบักลามันก็ไปตาหักแท้ลูก
จะหักบ่
ปาดยิ้มให้พี่น้องเบิ่งดูล่ะล่ะ
ยิ้มบ่
เออ ซื้อว่าจะได้ล่ะว่าท่านถามข่าวกันอยู่
อ่าชื่อแอดดี้ครับ
ซื้อเอ็ดดี้
แมน
ห้วยขามมาตะวังโขงเลยทีล่ะ
ครับผม
อุ้ยมาตามฝันอยู่นี่เลย
ถูกต้องครับ
ปาดอยากดังบ่ล่ะ
บอครับฉีเดียชิมลูก
โอ๊ย คนละดังบักเปรตมึง
ซื้อเอ็ดดี้
ครับ
เฮ้ยมันบ่ดังเลยล่ะซื้อแบบนี้
เอาคือว่าไอ้ฉันไอ้
สิเปลี่ยนซื้อให้ใหม่เด้อมาอยู่น้ำสาวหน่อยเป็นแพงให้เป็นสิริมงคลตัว
ขอเปลี่ยนชื่อ
เอาแต่ตะกี้เวอร์สเตอร์รุ่นเดี๋ยวนี้เป็นเวอร์เพชรบ้านแพงบ่
อ๋อ
เห็นกับบ่น้องอุ้งอิงกันบ่
ครับครับ
มาแปดเดือนได้ไต่ทั้งบ้านได้ทั้งรถ
อ่
เออกัน
คอยนี่จู้
า
ซื้อ
นี่แปดปีทั้งบ้านทั้งรถก็เสียหมดเลย
ว้า อยากเปลี่ยนดูครับ
บักลาอยากเปลี่ยนบ่ล่ะ
อ่า
เดี๋ยวไอ้สิเปลี่ยนให้ได้อล่ะเด้อ
ชื่อณเดชน์บ่
บ่ เดี๋ยวนี้นะคันซื้อนาเดียซื้ออย่างมันบ่ใครดังตัวล่ะ
เอาชื่อจังไหน
ศิลปินเนี่ยมันต้องเปลี่ยนเป็นซื้อสัตว์ตัว
ชื่อสัตว์
เอากุ้ง
สุชรา
เออดังดังดัง
เป็นสัตว์บ่
เป็นเป็นเป็น
ตั๊กแตน
ชนมดา
ดังบ่
ชิอะไรอะไร
ตาย
อรไข่
เอ๊ะดังบ่
แบบผมได้แบบเนี่ย
แม่เจ้าดิ
แบบบ่ต้องเอาขึ้นพื้นนะ
เอาบ่คือมือเลยมันบ่
แม่นครับ
อากระต่ายกระแตเขาก็ตั้งไปเบิดแล้ว
ครับครับครับ
เออสัตว์บกเขาตั้งไปเบิดแล้ว
แม่นเอา
บัดที่นี่เขาเอาสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำบ่ล่ะ
เออ
นี่มันสิดังแฮงแค่กุ้งไว้ในน้ำมันบ่กระต่ายอยู่ทั้งโคกเพราะฉะนั้นเขาเอาเครื่องบกเครื่องน้ำมันสิดังได้ล่ะ
เออ มันสิดังอีหลีพอสิ
ชื่ออย่างไร
ซื้อเฮีย
ซื้อมาไอ้คืออะไรหมอย
มันเรียนอะไร
อืมพี่น้องลองลองขอลองขอเสียงจากพี่จากน้อง
ดังแท้เนาะ
ดังแท้แน่นอน
โอ้ยอยากว่าอะไรบอกขวบมึงเอ้ย โอ้ยปล่อยอยู่ปลายเห็นกูทีมพอต้าเห็นด้วยดิ
สิบนิ้วน้อยๆกราบขอบพระคุณแฟนเพลงทุกท่านนะครับ ที่มารอชมเยี่ยในคืนนี้
เออดัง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  เขาเจ้ายิ้มนับเลย
เฮ้ เฮีย ขอสัญญาว่า จะเหี้ยทั้งคืนครับ
จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
ครับ เหี้ยตัวเนี้ยเหี้ยตัวน้อย จะไม่ขออะไรมากครับ
ขออะไรล่ะครับ
ขออย่างเดียว
ขออะไรครับ
อยากให้แฟนเพลงเอ่ยชื่อเหี้ยพร้อมกันดังๆจะครั้งได้ไหมครับ
ได้ว่าพี่น้องได้ปะครับเอาได้เด้อเชียร์เชียร์ศิลปินจากหนองคายครับ
เห็นพ่อคุณนะพี่น้องตอบ
นับหนึ่งนับสองไอ้
เชียร์
ดังแท้มึงดังแท้
เสียงชัดเจน
ชัดเจน อ่ะข้างขวามือ หนึ่งสองไอ้
เชียร์
อ่ะตรงกลาง ไอ้ สัตว์
เอ้ยเสียบตาเสมอถึง บอกวิ่งเข้าตา
กูรู้แล้ว ว่าพวกมึงเนี่ยมารอด่ากูว่าเหี้ยพอดี <laughs> อีหยังนี่บอก
โอ้ยขาเก้าอี้กูเบี้ยวหมดแล้ว
มึงรู้ว่ากูเป็นไผ
กูติดจังนะมึงตี
ขนาดมึงไม่รู้ว่ากูเป็นไผแล้วกูจะรู้ว่าว่ากูเป็นไผ ยอดยอดยอดกูละเป็นมหาโจร
โอ้
มีน้ำมีน้ำคือว่าองคุลิมาล
องคุลิมัน
เออกูฆ่ามาแล้วเก้าร้อยเก้าสิบเก้าศพ
โอ้คือเป็นตาย่านเนี่ย
มึงนี่แหละศพที่ท่าน
มึงมา
อุ้ยเดี๋ยวฟังเลียงเล่าขอสักคนแม่เจ้าภาพ
มึงสั่งสิมาเก่งใช่ไหมมึงเนี่ย
เลียงเล่าขอสักคน
<laughs> กูบอกอย่างกูต้องการแค่นิ้วมึงก็พอ ขอนิ้ว เอามา
โอ้
ชัดเจน
มันเป็นยังไงชัดเจนลูกพี่
ห่วย เฮีย ไปกันมึงต้องตาย
เอาแล้ว
เฮีย ละ เฮีย อันนี้มันว่าแมนแม่ได้เรื่ององคุลิมันตัวละ
บ่แม่นว่าจึงไหนมันต้องแม่นดูแล้ว
เจ้าภาพเจ้าภาพ
อันนี้เจ้าภาพด้วยนี่ไหม
อะ
เจ้าภาพไอ้เหี้ย
เจ้า
เจ้าภาพ
เมียผู้ใหญ่บ้าน
<laughs> ว่าแล้ว ราศีกูจับแค่คุณแม่จ๋า
เนี่ยไม่ต้องคนยอมแม่งสิล่ะ
อ่าที่ผ่านมา ลูกเฮียขอโทษนะจ๊ะเด้อ
ว่าเป็นอย่างจะลูกเฮีย
ตัวล่ำเลียงไหนก็ล่ะ
อ่า องคุลิมาน
องคุลิมานจะได้ภูเขาไปมันนึงเป็นขุนแผนไหมล่ะ
เอา
ตัวแสดงเป็นขุนสร้างบ่แมนติ
บ่
เป็นอย่าง
กลัวฉากบ่
เอาว่าที่นี่เจ้าศักดิ์โอ้ย
สู้ชอบใช้กันเพราะอะไรนี่
ไหวอีกฉันนึง
ไปแล้วนะขุนแผนไปแล้วเจ้าเป็นองคุลิมาน
เต้ย เต้ยเลยปะ
สิมาฆ่าแม่
อ่า
แต่ว่าเรื่องนี้เป็นตาดีเด้เนาะ
ดีป่ะ
คุณสร้างขุนแผนนี่โอ้ยน้ำเบิงแล้วสิ่งราคาสวัสดิ์มันต้องเลี้ยงบูบูแบบนี้ละ
บ่ บ่
เออข่อยมักน้ำอยู่แต่ว่าฉากต่อไปได้อล่ะเด้อ
ฉากรถไฟบ่
ฉากต่อไปจังขา
อ่ะโอเคครับเฮ้ยกัด
เต้ยเต้ย
ไปแล้วลงน้องน้ำน้องไหนเนาะห่วย
เอา คือเต้ยหน่อยแต่ว่า
ว่าสิพากันลงบวกสนามเรียนน้ำ
ยากกำลังกินข้าวกินน้ำยากข้าวเต้าข้าวเล็กยากข้าวเที่ยงยากกำลังผู้เดียวยากทุเรียนลุกขึ้นมานี่ลุกขึ้นมา
เป็นอย่างนี้
มึงสิกินบ่กินมึงสิกินบ่กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวอีหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะตัวสิมาคุ้มมันกินหยังล่ะ
กินข้าวก็ปิง
กินเขาก็ปิง
แม่นค่ะ
บ้านเจ้าสิกินเขาก็ปิงเจ้ารับเลี้ยงไหนเลยนี่
โอ้
มึงรับเรียนได้อีก
ยากินปิงค่ะ
โอ้มาคุ้มกินปิง
ออกมาสี่คนลำสี่เรียงเอารถ
นะ
หา
อันว่าหนึ่งเพิ่นรับเลี้ยงขุนแผนกับเลี้ยงองคุลิมานตัวละ
โอ้
แต่ว่าเลี้ยงน้ำตัวก็ดีได้หรอเนาะสิ่งหลักคักสวัสดิ์ขาบูมูลอุ้ยมันบ่ดีปานใดเอาเลี้ยงนี่ล่ะเพราะว่า
ดีค่ะ
เออ
มันจังสีโศกเศร้าเข้าน้ำตา แต่ว่าแต่ว่าตัวเขาใจผิดได้ล่ะ
แต่ว่าเห็น
เป็นอย่างอ่ะ
อันนี้มันบ่แม่นแม่ยาได้นี่
อันนี้ผู้ใดนี่
เจ้าภาพ
โอ้เจ้าภาพดิขอโทษด้วยค่ะแม่เจ้าภาพ
ว่าเป็นอย่างหรอกแม่ว่าท่านอยากกินปิง
โอ้ย
ฉากต่อไปได้หลายเด้ออุ้ยรับเรื่องนี้เป็นแต่ดีอยู่เด้เนาะแม่เจ้าภาพเนาะ
ไม่บดีจะเริ่มหลังเปียงมาดึง
มันจังสิบ่ขากันน่ะนะเอาไปสักก่อนล่ะไป
เออ โอ้ยมันกูมาจ้างมาแจกเขาให้เจ้าของบรมรับกันเสียงอย่างอีกละบัด
ทำบุญทำบุญน้ำขันเนื้อพี่น้อง
อายุพระหย่อนจัดมันจะใส่อีก
พระธุดงค์
เล่วัดเอาตนยายกายจากพระรามตามหารังเมียหลักสื่อลาวดีน้อยแต่ว่าแก่ยังห้อยนำนางทุกเศร้าคำปัดปฏิบัติทางธรรมก็บ่บรรลุได้ใจอายห่วงจะนางเอ้ยโอ้ยเด้นอ ลาวดี เป็นอย่างเธอเป็นคนหลายจิตหลายใจเป็นคนสองล้อมจอมปลอม
อย่างอี
หลอกลวงกูอยู่ได้ นี่เดิน สุวัฒนาที่แม่เธอน่ะซอกนักซอกหนาลาวดีบอกมาเดี๋ยวนี้
แม่นอย่างอี
ฮะ
บางหนึ่งไปแล้วขุนแผนก็ไปแล้วเรียกว่า
สุวัฒนา
อ่ะอย่าอย่าอย่าอันอันเจ้าเป็นผู้ใดพอ
เลวัต
ลำเลียงลีลาวดี
แมน
เลวตา
แมน
เอ๊ะมันก็โศกก็ดีได้แหละเนาะมันจะได้ว่าเพราะหนึ่งกับขากันไปแล้วแมันบ่
ฮะ
มาที่นี่ลำซิ่งละหักสวัสดิ์มันเลยตามล่าความตามหาความรักแมันบ่
อะไร
ลำยังไงก่อน
เลวัตตามหาลาวดี
พอเอ้ย อันนี้มันบ่แม่นลีลาวดี
อันไหน
อันนี้เจ้าภาพ
ฮะ
เจ้าภาพ
เหรอ
เจ้าภาพ
เจ้าแพทย์
เจ้าภาพ รับเลี้ยงไหมว่าได้กี่คนนี่
ไม่เรียกอะไร
ไส้อิ๋ว
บอกขัดตามหา พระ เอามาแม่มึงสิ โอ้เจ้าภาพ
เออ
มีหน้าแล้ว
ทำไม
ถึงเป็นเส้นนี้
แล้วขุนแผนมาถึงห้อง อีบันทอง
มันมาสากสองแล้วก่อน
อีบันทอง กูก็นึกเลยว่า แม้แต่ขนาดพระสงฆ์องค์เจ้ามึงก็ยังบ่เว้น อ่ะโทษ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  อีสองใจ มือนี้เป็นวันตายของมึงเอา <laughs> มึงมาต้องมาทำตัวเป็นเจ้าภาพกูบ่เสื่อมึงอีกแล้ว
เอา
เพราะไอ้นี่บอกว่าออกมาฉากหน้าเจ้าขามันเลย
เอา
เพราะฉะนั้น มึงต้องตาย บ่อยู่หรอกกูบ่อยู่
หยุด มึงที่ไปใช้
อ๋อ
เอานิ้วมึงมา
เอามันเลยเอามันเลย
เอานิ้วมึงมา
เอา
เอานิ้วมึงมา นิ้วมึงอยู่ไหน เอานิ้วมึงมา เอานิ้วมึงมา
นิ้วพอมึงติสิอยู่นี่
ไม่
นี่เหรอคุณสร้างตัวจริง
เอา
มึงจะไปยัง อีมันทอง อีสองใจ
มึงสิกินบ่กิน ข้าวมึงสิกินบ่กิน
เอานิ้วมึงมา
มา บักไหนเสียวนิ้วเขามา มึงเสียวบ่นิ้ว
บ่ครับ บ่เอาครับ
มึงสิให้กูกินบ่ปิง
เอาลาวดี เอาลาวดีมีปืน
อย่าเล่นอีก หยุด หยุด
เออพระไม่รู้นะพระนอนนา เป็นอย่างไรวะดิ
พระคือบ่นอนวัดไปนอนแม่มันอย่างหน้าพูด
โอ้ยจะไหนจะมายิ่งกันจังสี่บาทนี่ โอ้ยพระขาหานนะพี่น้องเอ้ย
มันคือลิงรอยแต่เพิ่ง
คือเป็นจังสี่
พระจริงๆใช่ไหมเราอ่ะ
คือโหดเหี้ยมแต่ละวดี
เอามามีอะไรเอามาให้หมด
เอา โอ้ยพี่จังสี่
อุ้ย
แม่กับสันแบบนี้
อุ้ยบ่คิดว่าฝันว่าพ่อแหลมสิเป็นแบบนี้ไปได้บัดนี้
ได้บทชุแนวนี่ล่ะ
อุ้ยเวอร์ เก็บสลาเมียนซะเมียนซะค่ำ แม่งยิ่งระยะเผาขนเลยตัวนี้
แม่มึงวันมูลบลตีกูบัด
โอ้ยังหายอีกจักเดียวเด้อบัดนี้นี่เด้อ บริษัทคำคูณศรีสุขจำกัดสื่อโฆษณา